โอ้โห เต็มข้อ เออเต็มข้อเออบอกแล้วมันไม่อยากกัดผิวน้ำแล้ว มุดป่ะนะ โอ้สวย ใช้ปลาป๊อก โอ้ย หนึ่งตัว อ่ะ ให้กัดอีกแล้วแน่นอนจริงวะเท็กซัส เอาวัดเลย เอาวัด เออเอ้ยโห กัดว่านะ เออว่ะ มันก็ขึ้นอยู่นั่นนะ เฮ้ยมันติดยากจังวะรอบนี้ไม่ work เลย ว่ามันร้อนอยู่ น้าลองตีใต้ๆยัง นี่ไงกัดแล้ว ใช่ มันกัดลูกปลาเลยนะ <laughs> เออน้าต้องหย่อนลงไปใต้หน่อย <laughs> น้าเนี่ยน่ามีนะแต่มันไม่มีตัววะ ปลาหมดแล้ว ได้ไหม น้านี่ไม่เซียนเลยวะ ใช่มันขี้เกียจขึ้นผิวน้ำผมว่า ตัวอาจจะตัวไม่โตไง ตัวไม่โต ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้อง ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มันตีน้ำดีนะแต่ว่ามันจมๆไงไม่รู้ มันตีน้ำบล็อกเลยนะสวยอยู่ เหม็นปะ
ไม่เน่านะ ไม่เน่าเป็นแค่รากหญ้า อันนี้มันเหมือนเน่ากลิ่นเน่าท่านั้น เออแต่เน่าเน่าเลย
โอ้ยไม่โดนกัดเต็มๆเลยนะ ลุ้นดีนะ เท็กซัสมันต้องลุ้นตรงนี้แหละ ฮะ ลุ้นว่าจะได้ปลาหรือจะไม่ได้ปลาไงมันลุ้นดิ ผมว่าปลาแม่งร้อน กี่โมงแล้ว 11:30 11:30 เออเต็มข้อเออบอกแล้วมันไม่อยากกัดผิวน้ำแล้ว มุดป่ะนะ โอ้ยสวย โอ้ยสวย ใช้ปลาป๊อก นี่แหละท่านี้แหละ ช่อนนา
เจ็ดกระสอบแล้ว
หัวตัวท่านี้มันกัดกบยางผมไม่เข้าเลยนะ น้ำมันสุดยอดจริงๆวะ มันกัดกบยางผมไม่เข้าเลยนะ ผมคัดไซส์ไง โอ้โห โอ้โห เต็มข้อ เต็มข้อ นะ
เอาติดกันหน่อย
อะไรนะ
ทั้งเต็นท์ติดกัน
อ๋อทำไมอ่ะ เออได้อยู่
อ๋อมันไม่จมมากอะนะ
ใช่ใช่ดีอยู่ เอาสเนลผมมาล่ะ เอ้ยนางเอกแน่นอนส่งอีกเอาชัวร์ชัวร์เราเก็บหมดเล็กใหญ่นะเอ้ยคุดแล้ว อยู่แล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห
จังหวะเช็คนี่ก็เข้า
ขอแซมว่าคายดิ บอกแล้วมันไม่ค่อยกัดผิวนะตัวไม่โต แต่ว่า กัดหนอนน่าจะดีอยู่ หมายนี้ จัดไป3ตัวแล้ว ไซส์ใหญ่ตัวนึงไซส์ป๊อปตัว น้ำดำปื้อเลยว่ะ เดี๋ยวตามไป น้ำดำปื้อเลย รถไปเยอะหน่อยวะ นี่ปลาช่อนใช่นะ เฮ้ยกัดแล้วเหรอ เฮ้ยกัดอีกแล้วแน่นอนจริงวะเซ็กสัตว์ เอาวัดเลย เอาวัดเอ้ยหู เอาวัดเลย เอาวัดเอ้ยหู เอ้ยหู เอ้ยหู ตัวโคตรใหญ่เลยนะ ตัวเท่าแขนเนี่ย มันกระโดดเมื่อกี้ หูไซส์อย่างใหญ่ ใหญ่เลยแหละเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย หนึ่งตัว สวยมาก นะโหนานี้แม่ง ไม่น่าเชื่อว่าจะมี ปลาเมื่อกี้น้องเอกก็หลุดตัวใหญ่ ผมได้ไปตัวเล็กไปตัวนึง น้ำมันดำหน้าหกโอ้ยลองดูใหม่ อาจจะมีอีก ไม่น่าเชื่อเลย นาแบบน้ำเน่าๆขนาดนี้ แต่ของน้องเอกหลุดโหใหญ่มาก น้องเอกโดนน้องเอกโดนน้องเอกโดน อาจจะได้ไหมจะได้ไหมเอา โอ้โหเอ้ยอยู่เว้ยเฮ้ยอยู่เว้ย หลุด หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว สายหลุดในตำนาน หลุดแก อะไรวะคันไม่แข็งไง โอ้ยหลุดแล้ว แต่ก็ตัวแรกอะ
เห็นหน้าเห็นกัดให้นายอ่ะ
เออเห็นแล้ว
ให้นายตัวมาเลย
สี่ตัวแล้วนี่ นี่ นี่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 สวย โอเค สุ่มดู นี่ยางแตกรถไปปะ <laughs> อาจจะไหล ตีไปก่อนประโดน ก็ธรรมดาเลยเนียน อุ้ยกัด อุ้ยกัด อุ้ยโอ้ย กัด กัดไม่ติด โอ้ยมีกัดเว้ย ทำไม มีกัดมีกัด ทำไมกัดไม่ติดวะ กัดโดน
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can.